พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง รูปแบบการทำธุรกรรมซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการต่างๆ ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย โดยผ่านช่องทางการจำหน่ายด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ กรอบแนวความคิดของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ประกอบด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ แอปพลิเคชันของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ปัจจัยทางการบริหาร โครงสร้างพื้นฐาน พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มี 3 ประเภท 1. ธุรกิจกับธุรกิจ มักเรียกย่อๆ ว่าแบบ B2B เป็นรูปแบบการทำธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างผู้ดำเนินธุรกิจด้วยกันเองเข้ามาแลกเปลี่ยนซื้อสินค้าและบริการร่วมกัน 2. แบบผู้บริโภคกับผู้บริโภค พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แบบ C2C มีกิจกรรมการดำเนินงานที่เน้นการติดต่อซื้อขายสินค้าหรือบริการเฉพาะผู้บริโภคคนสุดท้าย มากกว่าแบบ B2B ที่เน้นสำหรับผู้ประการขนาดใหญ่แต่เพียงอย่างเดียว 3. แบบธุรกิจกับผู้บริโภค เป็นรูปแบบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่พบเห็นมากในปัจจุบัน ที่ผู้ประกอบการจะใช้เป็นช่องทางสำหรับจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคจำนวนมาก เพื่อให้เข้าถึงได้โดยตรงและไม่ต้องผ่านคนกลางเหมือนสมัยก่อน ประเภทสินค้าของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แบ่งเป็น 2 ประเภท 1. สินค้าที่มีลักษณะเป็นข้อมูลดิจิทัล 2. สินค้าที่ไม่ใช่ข้อมูลดิจิทัล ประโยชน์ร่วมกันของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้แก่ 1. ประหยัดค่าใช้จ่าย 2. ไม่มีข้อจำกัดทางด้านสถานที่ 3. ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา ประโยชน์สำหรับผู้ซื้อและผู้บริโภคได้แก่ 1. หาข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบเรื่องราคา คุณภาพสินค้า และข้อมูลอื่นๆ 2. มีร้านค้าให้เลือกมากมาย ประโยชน์สำหรับผู้ผลิตและผู้ขาย 1. ลดความผิดพลาดในการสื่อสาร 2. ลดเวลาการผลิต 3. เพิ่มประสิทธิภาพในระบบสำนักงานส่วนหลัง 4. เปิดตลาดใหม่ หาคู่ค้า ซัพพลายออนไลน์ใหม่ 5. เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการสินค้าคงคลัง 6. เพิ่มความสัมพันธ์กับลูกค้าให้ดีขึ้น 7. สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเว็บไซต์ของบริษัท 8. การให้บริการหลังการขาย ให้คำปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ หรือการแก้ไขเบื้องต้นอย่างรวดเร็ว การทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ 1. การออกแบบและการจัดทำเว็บไซต์ ออกแบบด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงาม ออกแบบเว็บไซต์ให้ทันสมัย 2. การโฆษณาเผยแพร่ หรือการให้ข้อมูล ลงประกาศตามกระดานข่าว จัดทำป้ายโฆษณาออนไลน์ 3. การทำรายการซื้อขาย รักษาความลับ เชื่อถือได้ 4. การส่งมอบสินค้า สินค้าที่จับต้องได้ สินค้าที่จับต้องไม่ได้ 5. บริการหลังการขาย สมาชิก นางสาว Hutthaya เวชการ นางสาวสุจินดา อุทรส